ลองหาจังหวะดูว่าแบบไหนถนัดแต่สิ่งที่หมอจะฝากแบบนี้นะครับก็คือจังหวะในการใช้ floss เนี่ยคือเราจะไม่กดเข้าไปแรงๆแบบนี้สมมติที่นี้มันหลวมๆอันนี้ไม่เป็นไรแต่สมมติที่นี้เราจะไม่กดไหมขัดฟันเข้าไปแรงๆโอเคไหมครับเราจะต้องมันจะจังหวะที่ถูกต้องคือถ้าเรากดเข้าไปแรงๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือจะมีเลือดออกจะมีเจ็บได้แล้วระยะยาวเหงือกตรงนี้มันจะค่อยๆล่นนะครับฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องคือหมอจะให้วางปุ๊บเนี่ยหมอจะให้ถูแล้วกดถูแบบนี้ ถูแล้วกดเนี่ยเห็นไหมครับมันจะไหลลงไปนะฉะนั้นถู แล้วก็ค่อยๆกดเนี่ยถือว่าลงไปละ นะครับทีนี้ step ที่2หลายๆคนเนี่ยจะทำความสะอาดอยู่แค่นี้ซึ่งไม่ช่วยได้เลยหมอจะให้โอบฟันแบบนี้ เห็นนะโอบฟันแบบนี้เหมือนเราเอาผ้าเช็ดตัวโอบหลัง โอบฟันนะครับเราก็นับ1 ถึง 5แล้วถูเลยครับ1 2 3 4 5แล้วก็โอบอีกข้างนึงอีกซี่นึง1 2 3 4 5แล้วก็ดึงออก นี่ถือว่าการทำความสะอาดซอกหนึ่งเสร็จเรียบร้อยพอเสร็จปุ๊บเราก็จะมาอีกซอกหนึ่งเหมือนกันสมมติตัวนี้แค่เข้าได้ง่ายก็ไม่เป็นไรเข้าเสร็จปุ๊บเราก็โอบ ปึ๊บ1 2 3 4 5โอบอีกซี่หนึ่ง1 2 3 4 5แล้วก็ดึงออก แล้วก็อาปากนิดนึงนะครับอาปากนิดนึงเดี๋ยวโอเคเสร็จปุ๊บเราก็โอบแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆซอกเลยโอเคไหมครับฉะนั้นพอทำไปแล้วสิ่งที่สำคัญสมมุติว่าถ้าตรงนี้สมมติทำเสร็จปุ๊บตรงนี้สกปรก ก็พยายามอย่าเอาเศษอาหารจากตรงนี้มาใส่ซอกนี้ที่หมอให้พันแบบนี้เป็นเพราะว่าถ้าตรงนี้สกปรกปุ๊บหมอจะให้พันขวา ปล่อยซ้ายเราจะได้เป็นจุดใหม่โอเคไหมครับพันขวาปล่อยซ้ายเนี่ยไปเรื่อยๆเราก็จะได้ใช้ไหมขัดฟัน ทั้งเส้นเลยไม่งั้นหลายๆคนก็จะดึงออกมาแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็ใช้อยู่จุดเดียวแล้วก็เช็ดไปเรื่อยๆแล้วก็โยนทิ้งนะถือว่าเปลืองนิดนึงนะครับหมอก็ให้ save cost กันหน่อยโดยที่ทำแบบนี้ได้นะครับทีนี้เทคนิคหมอจะมี2เทคนิคที่หมอจะฝากไว้อ้าปากนิดนึง ตอนที่จะใช้ไหมขัดฟันเนี่ยหมอพยายามอยากจะให้หานิ้วซี่นิ้วหนึ่งเนี่ยวางพักเอาไว้แบบนี้ สังเกตถ้าเราลอยแบบนี้มันจะคุมยากหน่อย นะครับก็ให้พักเอาไว้แล้วก็ค่อยทำโอเคไหมครับกับ2คือให้เตือนตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ที่ทำข้างซ้ายไม่ว่าจะเป็นฟันล่างหรือฟันบนมือซ้ายอยู่ข้างนอก พอมาทำข้างขวามือขวาอยู่ข้างนอกโอเคไหมครับข้างซ้ายก็เป็นเหมือนเข็มนาฬิกาแบบนี้เลยครับเนี่ยไล่ตืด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 โอเคไหมครับข้างขวาก็ไล่ขึ้นมาแบบนี้ ฟันบนก็ไล่ขึ้นมาแบบนี้ข้างซ้ายก็ไล่ขึ้นมาแบบนี้ฉะนั้นเตือนตัวเองที่หมอพูดเป็นเพราะว่าพอเราดูในกระจกเราหลายคนจะสลับไปสลับมาเราก็จะเริ่มงงละเตือนตัวเองข้างซ้ายมือซ้ายอยู่ข้างนอกข้างขวามือขวาอยู่ข้างนอกโอเคไหมครับนี่คือวิธีการใช้ไหม เนาะเดี๋ยวลองกลับไปฝึกดูนะครับ